มาเจอรถ เรนเจอร์อยู่คันนะครับ แต่งสำหรับแคมป์นะฮะโดยเฉพาะแล้วก็ลุยด้วยนะฮะนอกจากตัวรถที่ตกแต่งพิเศษแล้วเนี่ยยกสูงอะไรตัวมีอะไรมา full option เลยนะครับ เดี๋ยวคุยกับเจ้าของรถสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่เป็นเจ้าของท่าข้าวนะครับอยู่ที่ชุมแสงนะครับ ตัวนี้มันเป็นอะไรเนี่ยเป็น Raptor หรือเปล่าหรือว่าอะไร
มันหลายๆคนก็ ทักว่าอุ้ย Raptor เหรอ จริงๆไม่ใช่ครับอันนี้ Baby Raptor นี่
Baby Raptor
ลูกมันอีกทีหนึ่งเป็น FX4 Max ครับผม Ranger FX4 Max
อ๋อ ซื้อตั้งใจมาสำหรับเข้าไปนอนในป่าโดยเฉพาะเลยหรือเปล่า
ใช่ค่อนข้างจะใช่เลยครับ
ค่อนข้างจะใช่นะครับ
เพราะว่าการ service ช่วงล่างอะไรรถออฟโรดครับช่วงล่างมันจะค่อนข้างใช้ช่วงล่างเปลืองนิดนึง
ใช้ช่วงล่างเปลืองคือจริงๆ Raptor เนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องช่วงล่าง
ครับแต่
แต่ว่าที่เอามาเนี่ย เอามาทำเพิ่มอีกต่างหากนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ออฟโรดมันใช้ช่วงล่างค่อนข้างเปลืองครับ
ยางเยิงอะไรตัวมีอะไรนี่เพิ่มขนาดมาหรือเปล่า
ยางเป็นยาง35นิ้วครับ35นิ้ว 12.5 ขอบ17ครับ
ครับผมกันชนหน้ากันชนหลังหล่อบันไดโอ้โหลงตัวเลยนะครับข้างบนมีอุปกรณ์อะไรบ้างนี่เผื่อเป็นแนวสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวนี้
ด้านบนนะครับก็จะมีเป็นรางเก็บสัมภาระครับจะมีรางเก็บสัมภาระ ก็ใส่ของได้ เยอะแยะทั่วไป
สองลังนู่นนะ
ลังละประมาณ100 ลิตรครับ
100 ลิตรนะครับ
คือออนนิ่ง
ออนนิ่งนะครับ
ครับ
ตัวนี้ไม่ได้เลยนะเอาไว้
เอาไว้
ชงกาแฟเอาไว้ทำกับข้าวมันต้องตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับเอาไว้นั่งทำกับข้าวนั่งกินข้าว
ตัวนี้เป็นของอะไร
เป็นของแบ็คบู 4x4 ครับ
แบ็คบูเนี่ย นะครับตัวนี้เป็นผ้าที่ไม่ต้องห่วงเรื่องความทนทานแล้วก็การกันน้ำใช่ไหม
เป็นเจ้าของ ของร้านแบ็คบู ใช่ครับเป็นผ้าแคนวาสครับ
แคนวาสเนี่ยครับแล้วก็ชุดขาอะไรตัวนี้อะไรนี่ข้อต่อแข็งแรงมากนะครับ
กันน้ำ ครับ ตัวเต็นท์ก็จะเป็นของ แบ็คบูเหมือนกันครับ รุ่นไฮบริดนะครับรุ่นไฮบริด Gen 1
นะแม้แต่ที่หล่อมากเลยก็คือหลังคา
ตัว
หลังคาท้ายเนี่ย
canopy camper ก็จะเป็นของแบ็คบูเหมือนกันครับ
คือบึกบึนสวยลงตัวมากนะครับแล้วก็ ด้านในเนี่ยนะฮะ เนี่ยครับมีคานนะครับเสริมความแข็งแรงนะฮะแล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนาะ
ครับ
แสงไฟ อะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ใช้มากี่ปีแล้วคันนี้
คันนี้น่าจะเข้าปีที่3ปีที่3ครับ
ปีที่3นะ
ครับเป็นตัวสุดท้ายว่าพอผมออกรถปุ๊บ Next Gen ออกปั๊บ
ได้เช่นเลย <laughs> ครับแม่เหมือนตอบออกมาย้ำเลยนะ
<laughs>
ย้ำให้แค้น <laughs> นะเอาแล้วที่ประทับใจที่เราไปแล้วรู้สึกว่าแหม สมรสเลยแล้วก็ที่พัก วิวดีสวยคือที่ไหน
ผมไม่อยากจะเจาะจงนะว่ามันสวยทุกที่ทุกที่ที่ผมไป
ทุกที่เลยนะนี่
แต่ถ้าจะ Love เลย
อืม
บ้านทีพะแหล่ครับ
ที่พะแหล่ที่พะแหล่คือ
ทีพะแหล่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ครับ
โอ้โหนี่มันสวรรค์ของออฟโรดเลยนะ
ครับผม
นะครับ
เราจะไปนอนอยู่ข้างลำธารกลางหุบเขาบนสนามหญ้านุ่ม
อืม รถนี่สบายมาก หรือก็ต้องใช้ทักษะพอสมควร
ๆค่อนข้างจะต้องเป็นรถออฟโรด
จ๋าเลยแท้ๆเลยใช่ไหม
ทักษะ ออฟโรดจ๋าเลย
อืม
ถ้าเป็นรถเดิมๆ 4x4 เดิมๆ อาจจะค่อนข้างยากนิดนึง
อืม
อาจจะค่อนข้างยากครับ
ต้องตกแต่งหน่อยละนะครับ
ก็ต้องมีอัปเกรดพวกยางพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ โอเค
เพราะว่าถ้าเป็นยาง HT ทั่วไปเข้าไปผมว่าน่าจะเหนื่อย
ครับผมเพราะว่าเราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอ เรนเจอร์นะครับมาแต่งให้เป็นรถ car camp ที่สำหรับลุยด้วยนะฮะแล้วก็เข้าไปพักด้วยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นรถใช้งานซะมากกว่าเนาะโอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับ